มินี่เราไปสองคนกับบอดเดอร์คือเราพี่น้องนี่ไปสองคนกับบอดเดอร์ได้แล้วหนึ่งเต็มทุกคนเลยนู่นข้าวทุกคนเลยหนึ่งเต็มคิดว่าประมาณกระมาณคือกัน ทักทายสวัสดีและสวัสด,ดีตอนเช้านะทุกคนนะมื้อนี้เฮาก็เข้าป่าไปยามกับพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาใสายไปแต่อวานนี้กับบาวเดอ้อแล้วก็บ,บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนํากัน,ดนเนดเือนนี้บ่าปล้กก็มาฮอดเฮือนบ่าวเดอ้อแล้วพี่น้องสิไปหับบาวเด้อแล้วก็สิพากันไปยามกับพี่นอ้องไปเบิ่งนํากันพี่น้องว่าสิมานื้อน,นี้เฮาจะได้จกักโตพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเลยเข้าป่าไปพี่นอ้องติดตามรูนนํากันพี่น้องอ้าวไปเด้อ โอ้ย oh, สาดิบาเดอร์นะี่เราน่อนะ<ป>อ่าป้าล่ะมันนี้เราไปสองคนกับบอรเดอร์ครือเก่าพี่น้องนี่ไปสองคนกับบอรเดอร์มันนี้บารเดอร์ถือปืนบารดอร์ถือ,อยังมาพี่น้องเพราะว่าสุดก่อนเขาถือปืนมาแล้วเขายิงหาลูกแล้วด่านหาลูกเดี๋ยวนี้ปืนเขาก็ยังเพลพี่น้องก็เลยบารเดอร์ไปรัดแรงแล้วก็ทาแปรงปืนก่อนพี่น้องเลย หากินยากเดช่วงนี้ปรมาณปานใดพี่น้องต้องมาใส่กับเอาพี่น้องเอ้ยเฮาก็ไปติดตามดูนํากันพี่น้องสิมาดบ่ไปพี่น้อง เอาละทุกคนเดี๋ยวเี๋เรากำลังเดินทางหอดป่าแล้วแต่ก็ยังบ่หอดมองเที่ยวแซ่กระดัก,กไว้ทุกคนเลยนี่คมงมังไห้ทุกคนนกกินมังไห้ลายทุกคนหุ่นอยู่เทง่งนุ่นเชื่อได้เฮาไม่ได้มีปืนเนาะพี่น้องเนาเสื่อได้เชื่อได้ไก่ป่ามันคันป่าพวกนั้นเลย นกเข้ามากินลายลิพี่น้องเไยนี time, ่จะนกตัวใหญ่ระหว่างเดินทางท่อไปยามกลับนกกินมังหะลายลิมือนี้เขาไปได้มีปืนไปได้ซื้อมาพี่น้องเลยไปได้ยิงเพราะว่าปืนเพลพี่น้องเไงชิบหายเลยด้เอาทุกคนเดี๋ยวนี้เขากำหันมองเตียงชา่กับรักไว้เดี๋ยวเาจะแยกทางกับบ่เดินนะบ่เดินจะไปยามกลับเราเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็ตามบอปืนมาเดี๋ยวบอปืนชียามกรับบอปืนเองเนาะโอเคทุกคนเมื่อวานนี้บอปืนกัใส่เท่านี้เลย เอาปูบใส่แถวทางเลยลังหนึ่งโอ้ตัวนี้ประมาณเยาสิกูเลยเนาะไก่ป่ามันคันทุกคนเลย่นมันคันอยู่พุ่นเลยอยู่นอนพูตอนนั้นนะมันคันนะดนนนนนะนนเดี๋ยวกินคกันหมดเต็มันกินนะทุกคนทุกคนเลยเดี๋ยวหอก็ย่ำกับต่อเลยทุกคน

ອ່າທຸກຄົນຍາມຕໍ່ເລີຍດິນີ້ເຮົາກໍຍາມກັບດ6ລາງເນາະທຸກຄົນແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕເລີຍໜູກະຈັກເປັນແນວໃດໜູບໍມີໜທົນພນຍາມໍ່ັງນຶ່ນພນັງນຶົນນเดี๋ยวຍາບມານດີ โอเคทุกคนยามโตเราใส่ยุทธภนีลักหนึ่งตัวนี้ก็บอมานทุกคนเลยหลังตัวนี้ก็บอมานทุกคนเป็นย่งบอมานบอมาน ไปพี่น้องย้ำต่อเมื่อวานเนี่ยใส่อยู่แถวนี้เลยหลักหนึ่งนี่มันแล้วทุกคนโอ้มนันแล้วเลยตัวหนึ่งแล้วโอ้มนัมนแล้วมันแล้วโอ้พอได้กินอยู่เดีมันอยู่ทุกคนได้ตัวหนึ่งเป็นอูขาวทุกคนเลยโอ้โอเคเลยโอ้โอโอมนันแล้วกินบลาบุได้จะโตจ้ะ ได้แล้วเดี๋ยวทุกคนได้แล้วตัวหนึ่งทุกคนเป็นนูคาทุกคนมันอยู่โอเคมันอยู่ได้แล้วหนึ่งแต้มทุกคนเลยเป็นนูคาทุกคนเลยหนึ่งแต้มคิดว่าประมาณกับมันคือกันโอเคยามลองไปต่อเลยทุกคนเลยเพราะว่าในเรือประมาณลังหนึ่งนี่แหละลังสุดท้ายเดี๋ยวเราไปยามต่อเลยทุกคน อยู่ในี่ลังหนึ่งทุกคนอยู่ในรังหนึ่งโอ้ตัวนี้ประมาณโอ้ลังตัวนี้ประมาณโอเคทุกคนบอกเป็นยังอาทุกคนบัดนี้เราก็สิเดินท์สกับทุกคนเลยประมาณทุกคนเลยห่างกินกันแต่นูตัวเดียวหนึ่ง บรม,นบมนานปมาณคุณอะไยังกลับเลยเหรบวันนี้ยังกลับยังกลับวันนี้หนูบ่มีหนูบ่เข็ดนี่เนาะดิเปลี่ยนมองไหม่เลยพี่น้องเลยทำเดบบดีเราแบกนี่นะบ่มีหนูจกักโตเลยพี่น้องสิได้เลยจะเป็นไนใดวงดีชวยนะ มากินหยังกะเอาได้เนาะยังบ่ฮ้อนมือมานนะถ้าฮอนมือมานแล้วโอเคเลยเออโอ้ยบ่เด้อได้บ่บ่เด้อกบ่ได้นะได้นกตัวนึงเนาะประมาณเท่านี้บ่มีหนูบ่จักเท่านี้เนาะ นและครับสวัสดีครับเนี่ยนูกบบระบไดเฮ็ดเตอร์เถอะโอเคกลับอันนี้ทุกคนเลยอ่านนะทุกคนหลังจากที่เฮายลีงกับดักนูเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะสวัสนี้เฮาการเชิญทั้งทุกคนวนะันนี้ก็ถือว่าประมาณทุกคนเลยได้นูตัวหนึ่งแลนน้วก็ได้นกตัวหนึ่งวันนี้เฮาก็บ,บาดเดอร์กาเชิญทั้งทุกคนก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิง่งติดตามรับชมตลอดคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงดรวยๆอย่าเจ็บปจนทุกคน สชคดีทุกคนโชคดี